เดินทางท่องเที่ยวต่อเนื่อง 2 ปีครึ่ง 15 flight กับกระเป๋าแค่ใบละ 1,300 อันนี้ไม่ได้โฆษณากระเป๋านะ อย่างที่ทุกคนหลายคนรู้กันว่าพวกเราก็เดินทางกันแบบที่ไม่มีบ้านจะให้กลับอีกต่อไป ก็คือโละสมบัติเก่าที่ก็ไม่ค่อยมีราคาอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ส่วนที่เหลือทุกอย่างมาอยู่ในกระเป๋าแค่2ใบนี้
คือหมายถึงว่าเราไม่ได้มีที่เก็บของไม่ได้มีบ้านให้เก็บของ เอาแล้วของของเราหายไปไหนหมดอ่ะ จีก็เอาไปขายหมดไง <laughs> อย่างเช่นอะไรอ่ะ คอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆ เกมเครื่องใหญ่ๆ อะไรที่มันเป็นของมีค่ามีราคาหน่อยอ่ะ ก็เอาไปขายหมด แล้วก็เหลืออยู่แค่สองกระเป๋านี้
คือยิ่งกว่า minimalist อีกอ่ะ <laughs> เพราะว่าสลัดหมดทุกอย่างเลย เอาเฉพาะที่จำเป็นจริงๆ ฉันต้องบริหารทรัพยากรให้ได้ในกระเป๋า2ใบนี้ แล้วก็กระเป๋าเป้กระเป๋าถือที่ติดตัวอยู่
วิดีโอนี้ไม่ได้มาโฆษณากระเป๋า แต่แค่จะมาบอกว่าการเดินทางต่อเนื่อง โดยที่ไม่มีที่กลับเนี่ย ไม่มีที่เก็บของอ่ะ ใช้พื้นที่เก็บมากน้อยแค่ไหน
ทำไมต้องมาทำถึงขนาดนั้นด้วย เพราะว่าเคยไปเที่ยวเป็นทริปๆมาแล้ว ระหว่างที่เราไม่อยู่ คือเราเป็นการเช่าอยู่ไง ระหว่างที่เราไม่อยู่เราก็ยังคงต้องจ่ายค่าเช่าอยู่ดี และนี่จะไปเล่นจะไปตั้ง1ปี แล้วคุณจะจ่ายค่าเช่า1ปีโดยที่ไม่ได้อยู่จริงเลยได้ยังไงใช่ไหม ขอรีวิวก่อนว่ามี flight อะไรบ้าง 15 flight นี้เร็วๆก็ กรุงเทพไปซูริกรอบแรกน่ะเราอยู่1ปี ฉะนั้นกลางทางก็มีจากปารีสมาติรานาที่แอลเบเนีย แล้วก็3ก็คือจากซูริกกลับมาที่กรุงเทพ ซึ่งในปีที่1เนี่ยเราไม่ค่อยได้นั่งเครื่องบินมากนัก แต่ว่าไม่ได้ไม่เดินทางนะเดินทางไกลมาก แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นรถบัสระยะไกล ซึ่งก็ไม่ได้กระทบกระเทือนกระเป๋ามากใช่ไหมเราก็เลยไม่ได้นับมันรับเฉพาะเครื่องบิน ซึ่งมีความเสี่ยงทำให้กระเป๋าพังได้ตลอดเวลา อันนี้คือผ่านศึกมาเยอะมากเลย2ใบนี้ มีคนถามว่าโอ้อยู่ตั้ง1ปีวีซ่าอะไรเนี่ยก็วีซ่าเชงเก้นนั่นแหละ1ปี แต่ว่าเราอยู่3เดือนในเชงเก้นเสร็จแล้วเราก็ออกข้างนอกไป6เดือน ก็อยู่แถวยุโรปนั่นแหละ แต่เป็นยุโรปที่ไม่ได้อยู่ในเชงเก้น เราสามารถเอาบ้านของพวกเราเนี่ยคือกระเป๋า2ใบนี้รอดมาได้ใน1ปีแรก flight ที่3ก็คือจากซูริกกลับมาที่กรุงเทพ แล้วก็4จากกรุงเทพมาเชียงใหม่ ก็จบรอบที่1แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีการเดินทางต่อเนื่องรอบที่2ก็เชียงใหม่มาภูเก็ต5แล้วนะ แล้วก็ภูเก็ตไปกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียก็มาโฮจิมินห์เวียดนาม6แล้ว เวียดนามก็มาสิงคโปร์7แล้วก็สตาร์ทกลับไปที่ยุโรปก็จากสิงคโปร์ไป ฮิราคลีออนที่กรีซ8แล้วนะ แล้วก็จากฮิราคลีออนนั่งเรือไปซานโตรินีไม่นับ จากซานโตรินีก็นั่งเครื่องบินซานโตรินีไปเอเธนส์แล้วก็เอเธนส์ไปโซเฟียที่บัลแกเรียก็10บัลแกเรียโซเฟียไปที่บูคาเรสต์โรมาเนีย11แล้วนะโรมาเนียอันนี้เราก็เป็นบัสตลอดเลยหลังจากนั้นเราก็ไปขึ้นเครื่องบินอีกทีหนึ่งก็คือ จากวอร์ซอโปแลนด์ไปที่โซลเกาหลี มันไม่ได้ตรงไปโซลเลยไง มันก็คือมาเนเธอร์แลนด์ก่อน ก็เป็น 12 แล้วกัน แล้วเนเธอร์แลนด์มาที่กวางโจวก็ 13 แล้ว แล้วกวางโจวไปโซลก็ 14 แล้ว
อันนี้คือต่อเครื่องก็นับเพราะว่ามันมีการเอาขึ้นเอาลงไง
14 ต่อเครื่องก็นับมันเปลี่ยนเครื่องอ่ะเปลี่ยนลำโยนไปโยนมาเนี่ยบางทีก็เห็นแบบโอ้โหเขาโยนเลยอย่างเงี้ยแล้วก็จากปูซานกลับมาที่โฮจิมินห์เวียดนามเป็นการต่อเครื่อง
กรุงเทพ
แล้วก็โฮจิมินห์ไปที่กรุงเทพก็เป็น 16 แล้วกรุงเทพมาเชียงใหม่อีก
ตอนนี้นั่งอยู่ที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นกระเป๋าใบนี้จะผ่าน flight มาทั้งหมด17 flight
17 flight
17ในการโยนแต่ฟังดูมันก็น้อยอยู่นะแค่17เองเหรอแล้ว
17 ในช่วง 2 ปีครึ่งอะนะ
แต่ไอเรื่องที่ว่าผ่านรถไฟผ่านไอกรวดหินถนนโอทาวของยุโรปคุกคักคุกคักคุกคักรถบัสที่เขาบางทีเขาก็โยนเหมือนกัน
หรือโยนทับเรื่องกระเป๋าคนอื่นทับ
หรือว่า ต้องเข็นไกลๆอะไรเงี้ยเราไม่นับนะเพราะว่ามันอยู่กับตัวเราใช่ไหม ทีนี้เราก็มาดูสภาพกันว่าผ่านมาทั้งหมด17 flight รวมต่อเครื่อง สภาพเป็นอย่างไรใบแรกก่อน
ยังเขียนได้อยู่
สีชมพู นี่ปกติมากคันชักก็โอเคที่สำคัญคือเวลาลงเครื่องทุกครั้งเราต้องตรวจล้อครบไหมแต่มันมีอยู่ flight หนึ่งที่ล้อมันไม่ครบแล้วเราก็ไปถามเขาว่ามันล้อมันหายไปไหนเขาก็เลยไปหามาให้โอเคยังอยู่ครบ ทีนี้ที่มันขาดหายไปก็คือซิปไอ้ตรงเนี้ยกระเป๋ามันสามารถขยายได้ใช่ป่ะแต่ไอ้ซิปตรงที่มันรูดอ่ะมันหายไปที่จับซิปตรงเนี้ยมันมี2อันใช่ป่ะแต่ตรงนี้มันหายไปเพราะฉะนั้นเวลาเรารูดอ่ะ อย่างเงี้ยมันจะรูดได้แค่อันเดียวแล้วมันก็จะลำบากมากแล้วก็มันก็จะมีรอยอะไรถลอกปอกเปิกเล็กๆน้อยๆแล้วก็เวลาเราเข็นน่ะมันก็จะแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโยกไปโยกมาโยกเยกอันนี้ยังพอใช้ได้อยู่ตัวนี้ยังได้ไปต่อจริงๆสั่งมาเพิ่มแล้วแหละสั่งมาอันใหม่แล้วแต่ว่ามันมีอุบัติเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาส่งไม่ได้เราก็เลยต้องใช้อันนี้ต่อส่วนเรามาดูน้องดำของเราสภาพเป็นอย่างนี้ได้รับมาก็คือมันแตกก็เลยต้องปะผุนิดนึงแล้วก็เทปแปะไปตรงนี้ก็แตกเนี่ยไอ้ตรงนี้มันแตกเป็นโบเลยนะเป็นรูโบเลยแล้วก็อันนี้มีรอยแต่ไม่หลุด นี่อันนี้หลุดไอ้หัวมุมตรงนี้หลุดไปเลย มันต้องเป็นแบบนี้ อันนี้มันแตกก็เลยต้องเอาสกอตเทปติดไป ส่วนซิปแล้วก็ล้อ ครบ ช่วงล่างโอเคมาก ซิปอยู่ครบซิปนี้ก็ได้ซิปนี้ก็ได้อยู่ครบหมดเลยแล้วก็มีตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่แตกแต่ก็ยังใช้งานได้สรุปแล้วก็คือมันใช้งานได้นะ มันแค่ไม่สวยเท่านั้นเอง ไม่น่าเชื่อนะว่ากระเป๋าใบละพันต้นๆสามารถทำได้ขนาดนี้
อยู่รอดมาได้ แล้วมันก็ไม่ได้บอกว่ากันแตก 100% ด้วยนะ
อันนี้เขาเขียนว่า
อ้าวเหรอ
100% PC มันคือแตกได้
ก็ flight ที่ทำให้มันโทรมขนาดนี้ก็คือตอนที่มาโซลไม่รู้ไปแตกตอน
มัน
flight ไหนเพราะมันตั้ง 3 flight
คือ จากวอร์ซอไปเปลี่ยนเครื่องที่
อัมสเตอร์ดัมแล้วก็มากวางโจวแล้วกวางโจวก็ถึงจะไปโซล
ก็มันหลายซับหลายซ้อนมากเลยอ่ะแต่ก่อนหน้านั้นมันไม่มีปัญหาเลยนะ มีปัญหาแค่ flight เดียวเท่านั้นแหละ
ก็ยังดีที่มันมาป่วย <laughs> มีปัญหาเอาตอนท้ายๆใช่ไหม
คือจุดประสงค์คือแค่จะบอกว่ากระเป๋าที่เราซื้อมาราคาถูกเนี่ยมันสามารถอยู่ได้นานขนาดนี้สมบุกสมบันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จริงๆโอกาสจะเปลี่ยนตั้งแต่ตอนขึ้นรอบ2แล้วนะแต่ว่าจีเขายังเห็นสภาพดีอยู่เขาก็เลยเอาต่อในรอบที่2
และเราก็มีลูกใหม่
น้องใหม่ นี่สีเหลืองเลือกเอง <laughs> เด่นไหม
อันนี้เขาบอกว่าเป็นวัสดุ PP 100% เมื่อกี้มัน PC ใช่ไหม อันนี้ PP ไม่แตกรถทับก็ไม่แตก โดดเหยียบก็ไม่แตกก็ว่าจะให้ออฟกระโดดเหยียบอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าเพราะว่าไม่คุ้ม
แต่ไม่อยากลอง
<laughs> อันนี้ราคา 1,400 บาท
ก็
แต่ว่ามันจะจุได้น้อยกว่าอันนี้อันนี้เป็นประมาณ2ใน3ของอันเนี้ย จุได้น้อยกว่าเยอะมากอะแต่24นิ้วเท่ากันนะ
ตอนซื้อกระเป๋าอาจจะต้องดูเรื่องของความหนาถ้าเราต้องการนะ
วิธีการดูปริมาตรออฟคิดยังไง
เอากว้างมาคูณกับยาวมาคูณกับหนาก็คือที่ขายกระเป๋าเขาจะมีบอกอยู่แล้วแล้วก็จะได้ปริมาตรมาใช่ไหมอันไหนที่ปริมาตรเยอะที่สุดนั่นแหละบางทีนะไซส์ซื้อ24นิ้วเหมือนกันแหละแต่ปริมาตรไม่เท่ากันคือเห็นว่ากระเป๋าใบเนี้ยมันยังจุได้น้อยกว่าก็เลยว่างั้นก็ลองจะสั่งซื้อใบใหม่สั่งซื้อใบใหม่เขาก็ส่งให้ไม่ได้อีกแล้วเราก็กำลังจะไปแล้วก็เลยต้องใช้ใบเก่าไปก่อนไม่งั้นเราก็อาจจะใส่ของไม่พอ มารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วกระเป๋าที่ต้องจำใจต้องใช้ใบเก่าอันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การเดินทางช่วงประมาณ2อาทิตย์กว่าๆที่จะต้องเปลี่ยนสถานที่กันบ่อยมากเลยจะอยู่รอดไปได้จนถึงตอนนั้นไหมกับสตาร์ทรอบที่3ของเราวิดีโอก่อนเราเคยพูดยังเดินทางต่อแต่ว่าเราอาจจะต้องแบ่งเงินไปทำอย่างอื่นดังนั้นเราก็จะเริ่มต้นจากในประเทศก่อนแล้วค่อยคิดอีกทีหนึ่งฉะนั้นรอบนี้เราก็จะเดินทางหลายจังหวัดในภาคเหนือนี่แหละแล้วก็จะไปอยู่1เดือนที่พัทยาแล้วก็ค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่าจะไปไหนต่อ
แต่ก่อนที่จะไปถึงพัทยาเราก็จะ hop ไปเรื่อย hop หมายถึงว่าจะอยู่ที่จังหวัดแต่ละจังหวัดประมาณ1 ถึง 3 คืน 4 คืน 5 คืนก็แล้วแต่ hop ไปเรื่อยๆไปจนถึงพัทยา
นี่แหละในระหว่างนี้แหละเราก็ยังไม่รู้ว่าการเดินทางมันจะทำให้กระเป๋าของเราไปก่อนเวลาหรือเปล่านะก็ต้องมาลองลุ้นดู